Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 30 แล้ว แล้วก็เป็น EP แรกเลยนะคะที่เรามา work from home นะเป็นการอัดจากซูมครั้งแรกซึ่งพิมพ์ตื่นเต้นมากสาเหตุที่ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าบรรยากาศมันไม่ใช่ห้องอัดคิดว่าบรรยากาศเวลามันเปลี่ยนไปอ่ะมันจะทำให้สไตล์การพูดเราอาจจะเปลี่ยนไปด้วยเรามาเข้าเรื่องดวงดาวกันดีกว่านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะมีดาวย้ายทั้งหมด2ดวงด้วยกันค่ะทุกคนก็คือดาวเกตดาวเกตเนี่ยจะเป็นดาวที่เหมือนกับว่าไปกดอันติให้กับชีวิตเราสมมุติว่าเราวุ่นวายอยู่แล้วเกตก็จะทำให้วุ่นวายมากขึ้นกว่าเดิมสมมุติว่ามีเงินเข้าออกแบบปกติเกตก็จะทำให้เข้าออกมากกว่าปกตินะคะแล้วก็เหมือนเข้าเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นแหละคือมันแค่วุ่นวายทำให้เราปวดหัวเฉยๆนะคะซึ่งการเข้าไปที่ราศีกันก็จะส่งผลต่อคน2ราศีโดยตรงนะคะก็คือราศีกันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็คือราศีกันก็จะปวดหัวเป็นอันดับแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวการงานคือปวดหัวหมดเลยนะคะและอีกราศีหนึ่งนะคะก็คือราศีมีนค่ะมีนอาจจะปวดหัวเกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าคนรักหน่อยนึงอันนี้คือ2ราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเกตเข้าไปเต็มๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีความคิดที่อยากจะไปวัดอยู่ๆก็เข้าสายมูหรืออยู่ๆก็เข้าวงการแฟชั่นแบบงงๆอะไรที่มันสุดขั้วแบบนี้นะคะก็จะเป็นไปได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าดาวเกตเนี่ยก็ทำปฏิกิริยาแบบนั้นเหมือนกันนะคะคือถ้าไม่เข้าวัดไปเลยก็จะเป็นแฟชั่นจ๋าไปเลยนะคะหรืออาจจะแบบแต่งตัวสวยๆไปวัดงงไหมอะไรแบบนี้นะคะส่วนดาวอีกดวงนึงที่ย้ายนะคะปกติแล้วเนี่ยเขาย้ายกันทุกเดือนอยู่แล้วแล้วเขาก็จะย้ายทุกๆกลางเดือนนะคะก็คือดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์เขาจะเป็นตัวที่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ราศีอะไรนะคะและการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพฤษภก็จะบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะก็คือตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมถึง15มิถุนายนจะเป็นช่วงของเวลาของราศีพฤษภก็ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภจริงๆแล้วในทางโหราศาสตร์เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะคะเขาจะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่ว่าในราศีพฤษภอะค่ะตอนนี้มีดาวอื่นๆอยู่ด้วยแล้วก็มันมีดาวที่ทั้งไปอยู่ด้วยแล้วมันดี และไปอยู่ด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะวิธีการอ่านเนี่ยมันจะอีรุงตุงนางนิดนึงสำหรับสัปดาห์นี้เนาะดวงอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าไปสู่ราศีพฤษภก็จะไปเจอกับราหูนะคะเวลาเราฟังว่าพระอาทิตย์กับราหูมาเจอกันมันเหมือนกับว่าพระอาทิตย์แสงสว่างมาเจอกับความมืดอ่ะเหมือนเป็นปฏิกิริยาที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นึกออกไหมในทางโหราศาสตร์ต้องระวังชื่อเสียงนะใครจะเสียชื่อตอนนี้ใครจะโป๊ะแตกตอนนี้เนี่ยต้องระวังให้เยอะเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังพวกปัญหาสุขภาพการเงินถดถอยจากที่เคยหาได้เยอะกว่านี้ก็จะหาได้ไม่เท่านี้นะคะอย่างก่อนดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยอาจจะได้รับอิทธิพลอะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้การเงินเราโอเคขึ้นแต่พออาทิตย์ย้ายมาแล้วอะไรแบบเดิมมันอาจจะไม่ได้ work อย่างที่เราคิดก็ได้นะคะจะต้องระมัดระวังเยอะๆเพราะว่าช่องราศีพฤษภมันเป็นช่องที่เกี่ยวกับการเงินของโลกแล้วก็การเงินของประเทศเราด้วยแล้วเวลามีดาวลุ่มหลงมัวเมาเข้าไปอยู่เยอะอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลให้เฮ้ยมันจะมีการ ปั่นตลาดหุ้นค่าเงินอะไรต่างๆมันขึ้นลงเป็นรถไฟเหาะหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีเกมสต็อป2หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะไม่ได้ชี้เชิญหรืออะไรแบบนี้แต่ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะคะนอกจากเรื่องนี้นะคะคิดว่าหลายคนน่าจะเจอมาสัก 2-3 สัปดาห์แล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับฝนตกเพราะว่าดาวที่เกี่ยวกับฝนตกเนี่ยยังอยู่ร่วมกันอยู่นะคะในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ปัญหาอีรุงตุงนางเยอะนะคะเรื่องเกี่ยวกับปอดปัญหาเกี่ยวกับการหายใจนี้ยังคงเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอยู่เรื่องการเสียชื่อเสียงนะคะวงการที่เกี่ยวกับการออกกองวงการบันเทิงอะไรที่เป็นการถ่ายวิดีโอถ้าต้องไปเจอใครหลายๆคนอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคนราศีพฤษภนะคะพิจิกมิถุนนะคะแล้วก็ราศีตุลพิมก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องการไปพบเจอคนหน่อยเพราะว่าดาวประจำตัวค่ะเขามารุมมาตุ้มอยู่ในช่องเดียวกันมันเหมือนเป็นงาน meeting อะแล้วมันเป็นดาวที่สามารถจะเจอคนเป็นโควิดได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะงั้นอยากให้ระมัดระวังอีกราศีนะพิมลืมเมื่อกี้ก็คือราศีกันย์ด้วยที่ต้องระวังนะคะ ลัคนาราศีกันย์นะคะช่วงนี้เนี่ยคนราศีกันย์ปวดหัวมากนะคะแล้วก็ดาวเกตมาทับตัวอยู่ก็จะทำให้ฟุ้งซ่านนะคะคิดมากช่วงนี้อาจจะฝันบ่อยนิดนึงนะคะสำหรับคนราศีกันย์แล้วก็มีเหตุให้จะต้องปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับแผนงานค่อนข้างเยอะนะคะถ้า work from home อะไรมันก็จะอีลุงตุงนางอยู่ในบ้านเราไปหมดนะคะแล้วเรื่องงานเรื่องนโยบายของบริษัทก็จะมาลงที่หัวเราคือไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปเกี่ยวข้องกัน part ไหนกับนโยบายบริษัทอะนะแต่ว่าตัวเราต้องรับทุกเรื่องต้องเข้าใจมันทุกเรื่องนะคะแล้วก็จะต้องไปแก้ปัญหามันทุกเรื่องในช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ออกคำสั่งอะไรบางอย่างนะคะในช่วงเดือนนี้แต่อาจจะไม่ใช่สัปดาห์นี้โดยตรงนะคะแต่ว่าคำสั่งนี้จะทำให้การทำงานติดขัดนะคะแล้วก็คนราศีกันเนี่ยทำงานไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังเพื่อนในที่ทำงานนะคะปวดหัวไข้ขึ้นแล้วก็ไอนิดนึงนะคะเราพยายามอยู่ห่างกับเขาเอาไว้ถ้าเราไม่ได้ work from home นะคะแต่ถ้า work from home แล้วนะคะก็ระวังคนในบ้านนิดนึงอย่าออกไปเจอคนเยอะระวังว่าคนจะมาบ้านเยอะแล้วก็อีกอย่างนึงที่พิมพ์ฝากมันมีดาวน้ำรั่วซึม อะไรแบบนี้มันจะขยายเป็นวงกว้างได้ด้วยอิทธิพลของราหูด้วยนะคะเรื่องไฟนะคะเช่นแบบน้ำซึมเข้ามาแล้วก็ไฟก็ดับอะไรอย่างงี้ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนราศีกันย์พวกคอมพิวเตอร์นะคะก็ backup ดีๆนะคะเดี๋ยวจะได้รับอิทธิพลกันไปตามๆกันนะคะสำหรับคนราศีกันย์ ต่อมาค่ะในเรื่องการเงินนะคะมองว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายที่บ้านเยอะน้ำซึมบ่อทรายอะมารู้ตัวอีกทีก็จนแล้วอะแบบว่าจ่ายนู่นจ่ายนี่ไม่ได้หยุดเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีการเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านเป็นพิเศษหรือว่าเรื่องอะไรที่มันดูในระยะยาวกว่านั้นเช่นเฮ้ยเราจะผ่อนอะไรหรือเปล่าค่าเทอมของการเรียนต่อหรือว่าของการเรียนอะไรพิเศษพิเศษหรือค่าประกันที่เราเพิ่งซื้อในช่วงนี้เพราะว่าเรากลัวโควิดมากเลยเราซื้อประกันเพิ่มก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักคนโสดพิมพ์ก็พูดเหมือนเดิมนะคะว่าปี2565ดีกว่านะคะสำหรับคนราศีกันแต่ว่าถ้าตอนนี้ก็มีคนมาคุยกรุบกริบได้นะคะจะลุ่มหลงกันมากจนเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละคือคนที่ใช่เพราะเราไม่เคยรู้สึกกับใครเท่านี้มาก่อนอะไรเงี้ยแต่คนนี้ไม่ใช่นะมันเป็นเมจิกของดวงดาวที่มันมาทำงานกันอะแต่มันไม่ใช่นะมาเพื่อเราเจอกันแค่เดือนเดียวอะทุกคนแล้วก็ไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะคนราศีกันระวังหน่อยกลัวว่าเมจิกมันจะทำงานไปนิดนึงนะคะต่อมาค่ะคนมีแฟนช่วงนี้ก็จะวุ่นวายอ่ะวุ่นวายเรื่องชาวบ้านมากแล้วอย่าทะเลาะกับคนรักเลยคือมันมีเกณฑ์เป็นลักษณะเป็นปีอยู่แล้วอ่ะที่ว่าเฮ้ยปีนี้นะคนราศีกันอาจจะต้องห่างไกลกับคนรักนะคะจะต้องมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันแฟนต้องไปทำงานอีกที่หนึ่งได้นะคะหรืออะไรแนวนั้นแต่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของคนรักของเราไม่ถูกใจครอบครัวหรือว่า ผู้ใหญ่รอบๆหรือว่าคนรอบๆเราเนี่ยอาจจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรักมันไม่ happy อ่ะคือมันเป็นปัจจัยจากคนภายนอกหมดเลยนะไม่ใช่ปัจจัยโดยตรงระหว่างเรากับเขาแต่เรากับเขาว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มันทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้มันเน้นหนักไปที่เรื่องอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนอื่นมาสนใจได้ด้วยนะคะพอมีคนอื่นมาสนใจเนี่ยเราอาจจะถ่ายความสนใจไปทางคนอื่นได้ง่ายนะคะในช่วงนี้เพราะว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้สำหรับคนราศีกันจะเป็นคนที่พูดเก่งพูดเรื่องเดียวกับเราอะนึกออกไหมความสนใจเหมือนกันพูดคุยภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยชอบเขาได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนราศีกันระวังหน่อยไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่าแค่เรื่องงานก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ โอเคค่ะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าคนนี้สุดสวยเท่ระเบิดระเบ้อนะคะในทุกวันอาทิตย์นะคะทุกช่องทางของ Salmon Podcast ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะกับการซูมแล้วก็อัดจากทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะ